Do you want to know?
Hi guys อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูพาทุกคนมาชมสวนหย่อมชั้น 7 นะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะอยู่ชั้น 7 นะคะ ก็เป็นสวนหย่อมเล็กๆอะค่ะ หนูจะชอบสิงคโปร์ตรงนี้ค่ะ ที่ว่า จะอยู่กันเหมือนดูแออัดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่แออัดอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าเขาจะสร้างสวนหย่อมไว้บนตึกเกือบจะทุกตึกเลยนะคะ ถ้าเป็นตึกใหม่ทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆ ดกมากเพื่อนๆ แต่หนูไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ แต่กินได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นต้นอะไรอ่ะ นี่สลิงปิง สลิงปิงเพื่อนๆ จะเข้าไปเก็บยังไงอ่ะ <laughs> อยากคิดสลิงปิง เดี๋ยวหาวิธีก่อนเพื่อนๆ ต้นไม้ก็มีชีวิต
So beautiful. Oh, my pink color flower.
ฮะ Yes.
Cute. Ah, there's so many.
เพื่อนๆดู จะหดตัว ส่วนอันนี้จะเป็นชั้น 9 นะคะ ชั้น 9 ของ ตึก เพื่อนๆคะ อันนี้นะคะเขากำลังจะสร้าง บ้านพักคนชรานะคะ ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะบ้านพักคนชรานะคะ สร้างไว้เหมือนกันนะคะเมื่อไม่กี่เดือนนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่นะคะเพื่อนๆ เยอะๆๆลมแรงค่ะเพื่อนๆ เสียวสันหลัง <laughs> อันนี้คือนูถ่ายอยู่ชั้น9นะคะเพื่อนๆ จะเป็นพักอยู่ชั้น9นะคะ เนี่ยสตองวิน มันจะเป็นใบเตยนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นเตยหอมนะคะ ตรงนั้นมีสลิงปิงด้วยค่ะเพื่อนๆ ได้กินแล้วสลิงปิง ไม่น่าจะมีคนเห็นนะคะกลางวัน เอฟ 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 เอ้ย เพื่อนๆ มาขโมยนะคะ มีกล้องวงจรนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะมีหลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นกัน สลิงปิง ลูกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ ไปร่วง ไอ้ร่วง อึ๊บ ไอ้ ร่วงหมดเลยเพื่อนๆ นี่มันสุกแล้วนะ ไอ้ยะ ค่ะเพื่อนๆได้มาแค่นี้นะคะ มันร่วงเยอะ ไอ้สีอย่างเงี้ยมันคือมันสุกใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองมากินกัน เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ น้องไม่มีพริกป่นนะคะ กินกับเกลือนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ เปรี้ยวมาก เป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะคะเนี่ย ไปเก็บมา แถมลงวิดีโออีก ค่ะ
Boleh.
มากินกันต่อนะคะเพื่อนๆ
Laini ah.
เอ้า
No lah, I don't want.
<laughs>
Yes.
<laughs> ทรมาน <laughs> อีกลูกนึงนะคะเพื่อนๆ ลูกสุดท้าย ขอทานะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อน ค่ะ ยังไงหนูก็ต้องขอบคุณ ทุกคนนะคะที่ชมคลิปนี้อยู่ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย